อ่ะก็สวัสดีคนดูด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวตัวใน part นะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเนี่ยเป็นตัวที่อยู่ใน part นะครับนะ ซึ่งผมฟาร์มได้แล้วนะครับนะ ใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ นี่นะ ตัวใน part ยี่สิบนะครับนะ หน้าตาของมันจะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน stat ก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเค ไปครับไป เดี๋ยวเดี๋ยวได้แบบนี้เดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีนะครับนะ วิธีผ่านมันก็ไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเรากด skip ไปเรื่อยๆแล้วกัน วางยังวางไม่ได้นะครับนะ <coughs> วางไม่ได้เลย อยากรู้ว่ายูนิตนี้มันทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้มอนเข้าบ้านไปก่อนแล้วกัน โอเค อัพ อัพ ยูนิตตัวนี้ใช้เงินประมาณ เจ็ดร้อยนะ เวลาเรียกมา เฮ้ย ก็เท่อยู่นะ โอ้ยังวางไม่ได้เลย เดี๋ยวขอ ผมรู้สึกว่ามอนมันเริ่มมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวขอวางตัวกัน กันได้เลยนะ โอ้โห เจ็บหนักอยู่นะ เดี๋ยวขอขายเลย ขายระวัง โอ้โห แต่ว่า cooldown หนึ่งวิ จะรอดไหมเนี่ย แต่พี่แกเป็น เอ โอ อี นะครับนะ ก็จะได้เปรียบอยู่นะ ก็เป็น เอ โอ อี อ่ะ แต่ว่ามี skill หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะ unit เคลื่อนที่แบบนี้ก็มันน่าจะทำมันน่าจะดีแหละครับนะ เพราะว่ามันจะไม่โดน stun นะครับนะ ระยะพี่แกก็กว้างอยู่นะ ในระยะ เอ่อ ระยะเดิน สี่สิบห้า วงของมันก็จะอยู่ที่ สามสิบ ก็วงขาวๆนะ โอเค อัพเลย ก็โหดอยู่นะ โหดอยู่แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะวางได้กี่ตัวนะ โอ้ วางได้หลายตัว ใช่ไหมวะ ใช่ไหม วางได้หลายตัว จำกัดไหม เดี๋ยวขอวางดูก่อนนะครับนะ โอเค เดี๋ยวขออัพตัวเงินก่อนนะ คือไม่จำกัดการวางนะ ผมนึกว่าจะจำกัดนะครับนะ โอเค เดี๋ยวขอขายก่อน ขายแล้วไปอัพไว้นี่นะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์สุดยอด ก็เท่อยู่นะ แต่ถ้าผมลองปิด กราฟิกโหมด ก็ยัง ก็ยัง ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าผมเปิดไว้ดีกว่า เพื่อความสมจริงนะครับนะ ขั้นที่สองเหรอ ขั้นที่ เลเวลสองก็ damage หกพันห้าร้อยเลยนะ ระยะสี่สิบ ระยะเดิน ระยะเดินห้าห้า เดี๋ยวอัพอีก ทีนี้ก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งหมื่นนะ แล้วก็ระยะ สี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ระยะในการเดินก็ หกสิบเลยนะ ก็กว้างแหละ เดี๋ยวผมขออัพก่อนนะ ขยับมาตรงนี้แล้วกัน ตัวมันตีแรงอยู่นะเนี่ย ยังไม่ได้อัพเลย ขั้นต่อไปใช้เจ็ดพันเลยนะ มาดูกันว่ามันจะมีกี่ขั้นนะ เฮ้ย บั๊ก <laughs> บั๊กจมดิน เดี๋ยวขอขายก่อนนะ ขายขาย เจ็ดพันละ โอเค ขั้นสุดท้ายของมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แล้วกัน ดี พี เอส ก็ ดีนะครับนะ ระยะก็ ใช้ได้ มีสกิลกดไหมเนี่ย ไม่มีนะ โอเค เป็นตัวที่โหดด้วยแหละ คือแบบ ไม่โดนสตันด้วย <laughs> เอ แอล อี ด้วย แต่ข้อเสียคือมันจะบัฟไม่ได้นะครับนะ แบบว่าพวกบัฟดาเมจ บัฟระยะมันบัฟไม่ได้นะครับนะ ข้อเสียมันเลย แต่ข้อดีมันก็เยอะแหละ เออ ข้อดีมันเยอะ แต่ของตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ คือ มันรีวิวมันก็ประมาณนี้แหละ เออ เนาะ เอวง เอ แอล อี มันก็สีเหลืองๆนะครับนะ ใช่ปะวะ ไม่รู้เลย มองไม่เห็นวง เอ แอล อี มันนะ อยู่นิ่งๆสิพี่ เออ ผมอัพไม่ได้ ผมอัพตัวนี้ไม่ได้ โอเค อัพได้ละ
Here we go.
ผลประกอบการคือมันก็ใช้ได้นะเออ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอถ่ายรูปมาหน่อยละกัน โอเค แคปภาพ โอเค เรียบร้อย ใช้หน้าปกแล้วนะครับนะ อัพให้เต็ม อ่านี่เราไป ดี พี เอส มันก็เยอะอยู่นะ สองหมื่นสี่เลยนะ เออ อัพให้มันหมดก่อนนะ นี่การ์ดตันเรียบร้อยนะ ก็ ก็ผมจะผ่านชิวๆหน่อย
Invincible.
อ่ะก็ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แบบว่าจบเร็วมากเลยนะ ใช้แค่น้องนาฬิกาเอง ถือว่า โหดเลยนะ สำหรับผมนะ เป็นตัว เอ โอ อี ที่โหดมาก เออ จริงๆแบบว่าไม่โอยเลยนะ โหด ไม่โดนสตันด้วย ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ มัน มันยังโดนสตันได้ โอเคก็นะ ก็มันก็โหดแหละเออ เป็นตัวใน part ยี่สิบนะครับนะ ก็เก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องติดตามชมนะครับนะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกัน แล้วก็กดติดตามด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะ ลาลาและลาและบ๊ายบายบ๊ายบาย